วันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญ ของพระพุทธเจ้าของพวกเรา ซึ่งเป็นศาสดาของพวกเราทั้งหลาย ทุกๆศาสนาก็จะมีศาสดาเป็นของตนเอง ศาสนาพุทธของเราก็มีพระพุทธเจ้า เป็นพระศาสดา เพราะฉะนั้น ทาง รัฐบาลจึงได้เห็นความสำคัญนี้จึงประกาศให้เป็นวันหยุด ทั่วประเทศชาวพุทธของเราก็จะได้ไป ไหว้พระไปทำบุญ สั่งสมบุญบารมี หรือเพิ่มพูนบุญบารมีหนึ่ง ในหลายๆความทุกข์ความยากความลำบากความคับแค้นใจ ถ้าเราไม่เกิด เราคงไม่เจอปัญหามากมาย เราคงไม่ลำบากมากมายเหมือนในที่เราเจอ การเกิด ก็เป็นอันหนึ่ง ซึ่งเป็นความทุกข์ยากความลำบากเรียกรวมๆกันว่าทุกข์ยากลำบากความแก่ชรา ก็เป็นอันหนึ่ง โยมทั้งหลายถ้าหากว่า ยังไม่แก่นี่เราไม่รู้ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็ก วิ่งปรื้ดไปไหนมาก็ คล่องแคล่วว่องไว แต่เมื่อเข้าสู่วัยชรา70 80 90 70 80นี่ก็ยักษ์ใหญ่แล้ว90ยิ่งหนักเข้าไปอีก ก็เป็นธรรมดาอันหนึ่งเหมือนกันเรียกว่าพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าความทุกข์ยากความลำบากก็เกิดมาจากว่าเราเกิดมานี่เองเราจึงต้องเจอสิ่งเหล่านี้ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด แล้วก็ ความอยากได้อยากมีก็เป็นต้นเหตุ ของความทุกข์ยากความลำบากทั้งหลายเช่นเดียวกัน ถ้าเราตัดได้ มันก็จะตัดไปได้เหมือนกันอย่างหลวงพ่อพุทธทาส ท่านไม่มีท่านไม่มีครอบครัวไม่มีภรรยา ท่านก็อยู่แบบมีความสุขได้ หลวงตามหาบัว ท่านไม่มีครอบครัวท่านก็มีความสุขของท่านได้เพราะตัดหมดแล้วแต่พระเจ้าของเราบอกว่า สาเหตุแห่งความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายนั้นมันต้องมีสาเหตุสาเหตุนั้นเกิดมาจากความอยากได้อยากมีอยากดีอยากเด่น ที่พระท่านไปสอนเรื่องวิปัสสนานั่งกรรมฐาน สอนให้ละวางละคลายทุกอย่างนี้ก็ละตรงนี้นี่เอง พิจารณา ว่าตัวตนของเราก็ ไม่รู้จักจบสิ้น ก็คนเราถ้าไม่รู้จักพอไม่รู้จัก พอเพียงไม่รู้จักหยุดก็จะ ทำทุกอย่างตามกิเลสตามตัณหาก็จะสร้างปัญหาไปเรื่อยๆปัญหาทั้งตัวตนคนเราเองด้วยตัวของเขาเองก็เป็นปัญหายังเป็นปัญหากับคนอื่นๆด้วยคนรอบๆข้างด้วยไม่รู้จักจบสิ้นเดือดร้อนไปด้วยอันนี้พระเจ้าทรงเรียกว่าสมุทัย คือต้นตอต้นเหตุของความทุกข์ยากความลำบากและปัญหาทั้งหลาย ประการถัดมาพระเจ้าทรงบอกว่าความดับสูญสิ้นไป ของความทุกข์ยากทั้งหลายเหล่านี้ พระเจ้าทรงว่าความดับความสูญสิ้นไปมีแต่ให้ช่วยปฏิบัติอย่างไร ทรงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา วิธีการดับปัญหาเหล่านี้มีแต่ว่าอาจจะดับไม่หมดคือปฏิบัติสายกลางปฏิบัติตรงกลาง ปฏิบัติกลางๆเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาซึ่งเป็นหลักสำคัญ รู้ว่าติดแต่อยากได้ ก็ไป หาวิธีการเพื่อตัวเองให้ได้ตามที่อยากจะได้ ผลสุดท้ายนำมาซึ่งการยิงกันฆ่ากัน ตายกันอยู่ข้างๆนี้เรียกว่าความอยากได้ ต้องตัดความอยากได้ตรงนั้นลง ก็เป็นอัน หรืออยากจะเป็นเถ้าแก่เป็นเศรษฐีมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ทำลายเพื่อให้ตัวเองให้ได้ อันนี้ก็ เป็นสาเหตุหนึ่งเพราะนั้นก็อยู่ความพอดีพอเพียงตรงกลาง ก็จะชื่อว่าทำตามพระเจ้าสอน แต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าเรียกว่ามรรคมีองค์แปดเพิ่มเติมเอาว่า หนึ่งในธรรมะที่พระเจ้าได้ตรัสรู้และทรงสอนก็คือธรรมะที่เรียกว่าอริยสัจจะสี่หรืออริยสัจสี่ ที่เราไปสวดกันธรรมจักรนั่นแหละก็คือหัวใจอยู่ที่ตรงนี้ เทศนาประโยชน์สารในอวสานในการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติคำสอนของพระพุทธเจ้าลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ วันนี้ อาหารเยอะคุณโยมนะพวกโยมที่เดี๋ยว หลังจากคุณโยมถวาย จตุปัจจัยทางโน้นเสร็จแล้วก็จะรับพร เมื่อรับพรจากพระแล้วเราก็จะ ลาข้าว ลาอาหารนี่แหละแล้วก็โยมเสร็จแล้วก็จะกราบพระกันเมื่อเสร็จพิธีก็จะได้ทานอาหารด้วยกัน โยมทุกท่านที่มาก็ เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็มายกอาหารลงไป ร่วมกันรับประทานทานอาหารเสร็จแล้วก็ค่อย อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวาจันตุสัพ เวนาสตุมา ทนะสีริสเน โลธาปจายโนจัต โร ธรรมา วั วันโนสุขัง พลังระ สุขโลกพยาเว ราโส สันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิเว ชยเสติธนังลาภังโส ภะยังสุขังภวตุสัพพมังคลัง พระเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธา ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ปเทวตาสัพพสังฆา นุภา เวนะสัทธา โสติ ภวันตุเต
เสสัง มังคลังยาจามะ เสสาภาคาโว อัมมหากังภาสนาติ อาหารส่วนที่พระคุณเจ้า ได้พิจารณาแล้วนั้น ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรับไว้ เพื่อต้อนรับเลี้ยงดู เราสาธนิกชนทั้งหลาย ที่มาบำเพ็ญเมื่อพระคุณเจ้ามีความยินดีอนุญาตแล้ว โปรดสาธุขึ้นพร้อมกันเถิดเจ้าข้า
อะหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ